เลยเอามีดไปกระซวกตรงคออ๋องทั้งที่ยังนอนหลับอยู่บนแคร่พฤติกรรมนี้ชาวบ้านบอกว่าจะทะเลาะกันเนี่ยเวลาที่กริดอยากจะไถเงินอ๋องแต่อ๋องก็ไม่ให้ไงเขาก็หาเงินมาเองนะครับคุณผู้ชมแล้วพอไม่ให้กริดนั้นก็เลยหัวร้อนอ้างว่าโดนอ๋องด่าก่อนก็เลยบันดาลโทสะด้วยการเอามีดปักไปที่คอจนเลือดอาบเลยครับ
โอ้และรุ่นใหญ่ใส่กันยับจริงๆ
อืม
พักครู่เดียวฮะช่วงหน้าไม่มีเลือดสาดทางการเมืองนะฮะแต่ว่าเป็นเลือดสาดที่อยู่ในใจประชาชนเพราะว่าสองพรรคการเมืองใหญ่ที่ควรจะได้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันไปไปมาไม่แน่แล้วเก้าอี้ประธานสภาจะนำไปสู่เก้าอี้นายกของพิธาหากข้อสรุปของเพื่อไทยออกยืนกรานว่าจะชิงเก้าอี้ประธานสภาเท่ากับว่าเก้าอี้นายกพิธาบิดผิวแน่นอนฮะ
เพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ข้อสรุปและยังไม่ได้ข้อสรุปคืออยู่ในกระบวนการนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไป คือคณะเจรจา
นับเป็นพระอัจฉริยภาพแห่งสายพระเนตรในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา ชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
กาแฟอาราบัสสปีด ทรี in วัน หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
ชดา อร่อย ชดาร้อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร้อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
แอทแทกใหม่ สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แค่กดซัก แอทแทกใหม่ มี Micro Wash Technology สลายคราบหนักเหนือขั้น คราบหนักกดซักได้เลย แอทแทกใหม่
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เพราะแต่ละวันคุณต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ใช้ Clean and Care Normal Care ช่วยชำระล้างโพรงจมูก Clean and Care Normal Care น้ำเกลือล้างจมูกฉลากเขียว sterile ปราศจากเชื้อ ผลิตด้วยเกลือนำเข้าจากนิวซีแลนด์
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแค ใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็น ลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก เลย์แตกหน่อยปะ
Sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลย์สแต็กลองเลย
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi White หัวใบมีดขยับได้ โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว เทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi White
ฝ้าแดดลึก จุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกการนิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
หูยกำลังหนุกเลย
แบรนด์ Berry Plus หน่อยไหม
นี่นี่ช็อตเข้มข้นนี้ พิเศษ สอง ขวด ห้าสิบแปด บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ห้า กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน
ประชาชนจะมาหาว่าที่นายกเนี่ยว่าผมหน้าด้านเลยนายบอกว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตย เครื่องขีดนะนายบอกว่าประชาธิปไตย
ทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็จะมีข้อสรุปที่มั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันและก็ทำงานในฐานะรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อื้อหือกาแฟแก้วสุดท้าย The Last Coffee เอาไปเปรียบเทียบกับ
ฮะ
The Last Supper นะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่รู้ว่าสถานการณ์การเมืองนะครับระหว่างขั้วการเมืองที่พยายามจะรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลจะออกมาหน้าไหนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพลิกกันไปพลิกกันมาแบบนี้ทุกวันเลยแล้วเมื่อวานนี้เป็นการประชุมร่วมแปดพรรคครั้งอีกเอ่อครั้งใหญ่นะครับคือเป็นผู้นำแปดพรรคมาร่วมกันแต่ปรากฏว่าฝั่งของเพื่อไทยพอมาถึงพรรคก้าวไกลเสร็จปุ๊บเนี่ยออกอาการหน้าเจือดเลยครับเพราะดันบรรดาด้อมส้มเขามารอต้อนรับอยู่แล้วต้อนรับด้วยเสียงตะโกนฮะว่ายังไงก็ตามการคัดเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานสภาสองเก้าอี้นี้ต้องเป็นของก้าวไกลเท่านั้นครับ
ครับ